ป๊าด
เบิ่งมือกับดอกเห็ดพี่น้อง เห็ดไข่ลำพูนเด้อครับผม อืม ครับตามจุ่มกำลังงามๆเลยครับ
เยอะ
โป๊ะ เดี๋ยวจะรุ่นนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันที่เก่าเด้อครับมื้อนี้
จ้า
เจอกันกับสองคนที่เก่าพี่น้องขึ้นดอยนะครับมื้อนี้พิกัดเท่ากับจังหวัดลำพูนเนาะสกิมอำเภอแม่ทาเด้อครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเห็ดตะไคร่นะครับออก
จ้ะ
เห็ดอื่นก็อาจจะบ่คันมีเนาะ เมื่อวานฝนตกบักอย่างแห้งเมื่อวานยามแลงโอ้ยจน ว่าเป็นฝ่ารั่วพี่น้อง
เป็นตาย้านคักเนาะ
<laughs> แมน
อุ้ยฝนแห้งอีหลีค่ะมื้อมื้อมื้อวานเนี่ยมื้อแลงเนาะฝนขนาดหนักเลยจ้ะพี่น้องเป็นตาย้านอีหลี
ครับผม ถ้า ถ้าเบิ่งหลังจากฝนนี่สิเป็นจังไดเนาะ
จ้า
ครับผมช่วงนี้ก็น้ำท่วมเหนือเนาะ ก็ที่ได้รับผลกระทบกับพะเยาเชียงรายเนาะแล้วก็แถวจังหวัดน่านเนาะ
ค่ะ
น้ำท่วมหนักเลยพี่น้องปีนี้
หลายจังหวัดเนาะ
แม่นครับผมก็เป็นกำลังใจให้ได้ครับผมสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ
ค่ะ
ไปพี่น้องครับไปลุยเห็ดกันครับวันนี้
จ้ะ
ไปเข้ามาก็เจอแล้วพี่น้องอ่ะเห็ดตะไคร่พี่น้อง นี่ ตะไคร่ดอกงามๆเลย ก็เป็นกำลังใจผู้ที่ประสบภัยเด้อครับผม เป็นภัยตามธรรมชาติเนาะเป็นเท่าที่บ่คาดหวังว่าครับเพิ่นสิเกิดบ่คิดว่าเพิ่นสิเกิดก็เกิด
จุ่มหนึ่งจุ่ม
กำลังโผล่ขึ้น
ไข่เนาะ
ตะไคร่ โอ้โห นี่ดิจุบหนึง
ดูหน่อยพอเลย
นี่ลูกน้อยกันนี่
โอ้ยต่อไปนี่เฮ็ดไข่นี่นี่เนาะ
เนี่ยเห็ดไข่น่าจะออกเด้อครับต่อไป รอบต่อไปนี้เพราะว่า
ออกแล้ว <laughs> สิออกหลายนะ
แต่ว่าเขาก็บ่สู่เพิ่นผู้มาหายามคืนเนาะ
คนมาไต่
นี่เพิ่นมาไต่ยามคืนเจ้าถิ่นเพิ่นไต่ยามคืน เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ฝนตกแห้งคักเมื่อวานนี่ ซุมื้อนี่มีแต่แบบลิ้นซื่อๆเนาะเมื่อวานแห้ง ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆเด้อครับมาลูกนึง หลังเขียวหยุ่งเลย
เพิ่นออกเป็นหมองเลยจ้ะ
หลังเขียวปึ๊ดเนี่ยขึ้นบ่อน
เป็นด่านของเพิ่นเนาะ
แม่งแท้เนาะหลังเขียวคักเนาะตัวนี้ ดอกหนึ่ง
สองดอก
ช่องบ่ ดอกนั้นคือกิ่งลงไปอยู่พุ่น
โอ้ยสงสัยหินหล่น
เนาะ
เบิ่งเพิ่นกิ่งลง
ดอกยางใหญ่
เฮ็ดเขาไข่ใหญ่เด้อจ้ะ
กิ่งลงมาจากทางใดบุญเนาะ
ถึงๆกันเลยเนาะ
เนาะ จากโพ้นนี่บ่นี่
แม่น
แถวๆนี่นี่เฮ็ดไข่นะจะออกแถวนี้แหละ
โอ้ยจุ่มหน่อยเพิ่น
แม่นจุบหน่อยหลายแห้งแกเบิ่ง ผมว่าอีกบ่กี่มื้อเฮ็ดไข่น่าจะออกหลายเด้อครับผม คิดว่าเด้อครับคิดว่า
หน่อยหลาย ไข่บาน
แม่นไข่บานดอกเน่าก็มีพี่น้อง
เมื่อก่อนก็มาเนาะ แต่เฮาบ่ได้ลงมาพี่
มามือเวียนมือเด้อครับ เดี๋ยวมืออื่นก็ขึ้นดอยใหม่จูบน้อยๆครับ
แม่งแทะเพิ่นน่ะ
แม่งเถีย กำลังเอาได้แล้วสมัคร
สำนีเอาได้ค่ะ
โอ้ยสุรุนจะไปพัดนี่ นี่ตัวนี้ยัง ท้องแทรนี่
กำลังพอดีเลยเนาะ สวยงาม ไข่ด้วยจ้ะ
บานเพอเวอร์
เอ้ยค่ะ มีดอกเดียวเนาะ
มันปูก็มีกำลังออกว่าเนาะ
โอ้ เมียนค่ะ มันปูใหญ่ด้วยจ้ะนี่ งามเลยเนาะ แกงเสียบด้วยจ้ะเห็ดมันปู
หอม มีกลิ่นหอมเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เห็ดผึ่งสาดด้วยครับผม หรือทางนี้ก็เอิ้นว่าเห็ดผึ่งหัวถอกนะครับ หรือว่าวันที่เอิ้นว่าเห็ดผึ่งหัวหุ่มนี่ครับ ทางลำพูนนี้มาเก็บนี่บ่บ่ค่อยมีดอยต่ำได้อพี่น้องส่วนมากมีแต่ดอยสูงๆเด้อครับผม ดอยนี่ก็สูงกันพูดตึง ปีนไปพุ่นครับผม ถ้าเบิ่งในในโทรศัพท์นี่อาจจะบ่บ่บ่ค่อยสูงครับผมแต่ว่า มาเบิ่งเหตุการณ์จริงนี่สูงเด้อครับผมนี่ ยังลงเหลือเนาะ กำลังออกบาน ล้วนบานนี่เอาไปล้วนไปพี่น้องล้วนแล้วเอาไป ไปไปให้พี่น้องอยู่บ้าน <laughs> เจระโงก
โอ้ขาว
มันกำลังบานเลยเนาะ
แม่น มันก็สิหลงเหลืออยู่นั่นแหละเนาะ
ในช่วงนี้ถือว่าโยกให้เขาเป็นนางเอกอยู่เด้พี่น้องช่วงนี้ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้
ยังเอาได้อยู่ค่ะนี่
ช่วงนี้เห็ดเขาห่างเนาะ
กำลังบาน
โอ้ย่างขึ้น จุดสูงสุดแล้วเด้อพี่น้องนี่
สันดอย
เศร้าหาภาพแล้ว อ้วนบนเสน่ห์อยู่ลุ่มๆบน จุดดอกบานเนาะ เป็นศาสตร์ด้วยครับผม
แกงแสบเพื่อกันเด้อจ้ะ เฮ็ดผึ่งหัวหุ่มเนาะ
แมน
เพิ่นเอิ้นอีกชื่อค่ะ
หัวหุ่มเห็ดเพิงหัวถอกก็มีแล้วเกินเลย โอ้โห
ดอกกำลังงามเด้อจ้ะ
ไปเห็นไว้เนาะเห็นไว้อยู่ดอยหนึ่งพี่น้องมันปู มันเป็นมันปูหน่อย <laughs> หมูดอกน้อยๆสะพอไปเบิ่งสามมือไปเบิ่งก็คือเก่าอยู่
น้อยหน่อย เพิ่นบ่ใหญ่ขึ้น
ว่าจะสิได้เก็บลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนี้ยบ่แม่นจ้ะ สมักทั่วงอกนี่ละ
ขันหน่อย หน่อยยังเอาบ่ได้เนาะ
หน่อยจนบ่ได้เก็บเอากันละ หน่อยก็เห็ดปวกแค่หน่อยอีก เบิ่งคนน่ะเห็ดไข่ไง
ไข่เขียว
เสียแต่ออกดอกเดียวเนาะ เบิ่งพี่น้องใหญ่แห้งเลยครับว่าเบิ่งขาเขา
ไข่เขียวใหญ่เนาะ
เออ ใหญ่คักใหญ่นี่
ดอกเดียวปนอิ่ม
เอาเลยเก็บเลย
ปาด
เบิ่งมือกับดอกเห็ดพี่น้อง เห็ดไข่ลำพูนเด้อครับผม เออ เอา
โอ้หอม
มื้อนี้ก็มาแต่เห็ดรุ่นเดียวกันเด้อครับมื้อนี้ รุ่นเดียวกันกับคนเก็บ <laughs> ก็ก็หมายถึงว่าบ่แม่นเห็ดหนุ่มนะพี่น้อง
เห็ดเถา
เป็นเห็ดเฒ่าพี่น้องเห็ดเฒ่า ไปอย่างหาไปเรื่อยพี่น้องก็ มันบ่มันก็เบิ่งเอานะครับผมเนาะยามมันมันมีหลายเฮาก็ได้หลายเด้อพี่น้องยามบ่มีก็คือจังว่าล่ะเนาะ ก็ดีกว่าบ่มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
เดี๋ยวเฮาก็รอเบิ่งแต่ว่าอีกจักหน่อยเห็ดน่าสิออกหลายนะครับตามคิดว่าเด้อครับผม
เพราะว่าฝนมันแห้งเนาะ
นี่พอฝนแห้ง ก็ย่างหาไปเรื่อยแบบนี้แหละพี่น้อง จากตีนดอยขึ้นมาหาสันดอยนี่ก็ ประมาณ สองกิโลพุ่นมั่งครับนี่ กับเบิ่งทางย่างกันนะครับนี่ย่างแบบมาแบบนี้ละ นี่ก็พาพี่น้องเที่ยวดอยไปครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม นี่พี่น้องเครือ คนเฒ่าโบราณเพิ่นว่าไว้เนาะถ้าลงป่านี่ให้เบิ่งเครือเด้อครับผม เบิ่งแบบใดว่าติ เครือใหม่เนี่ยเขาสิพันไปทางตะวันออก เห็นบ่ครับนั่น สิพันไปทางออกพันมาทางตะวันออกเนี่ยทางตะวันออก นี่สังเกตเบิ่งสิเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยครับผมนี่ ถ้าลงป่านะครับแต่ว่าเกิดว่าเฮา บ่เห็นตะเวนน่ะหมายถึงแต่ว่าคึมๆแนมบ่เห็นตะเวนนะครับนี่ ซอยใดเด้อครับผม นี่ต้นก็อยู่ทางตะวันตกแต่ว่าก็สิเลื่อย เลื่อยขึ้นทางตะวันออกเกี่ยวกันไปเรื่อยๆนี่ครับ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าไว้เพิ่นบอกไว้นะครับผมนี่ เป็นความรู้นะครับ ผมว่าที่ซอยใดบ่น้อยก็หลายละ สังเกตเบิ่งได้ครับทุกๆต้นเลยที่ต้องเกี่ยวขึ้นทางตะวันออกทุกต้นเลย บ้านเก่ามื้อนี้ แซ่บคือเก่า
น่า
อ่างข้อหักข้อเลาะ ถึกน้ำเด้เนาะ
ถึงน้ำฝน
น้ำฝน ดอกงามเนาะ
เอ้ยกู
อือ จอขา
ดอกเดียว ปนอิ่มเลยจ้ะ
สามจุ่มกำลังงามๆเลยครับ
หนูหน่อยเพิ่นก็มีอุ้ย
น้อยก็หลายไว้หันละมือนะมา
<laughs> หลายดอกเลยค่ะนี่
จะมาจัดการมือหลัง
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
มีดอกตุ่มๆเสยดังงก ว่าแต่สิบ่พบบ่พอเพิ่นเด้เนาะ ดอกจุ่มๆ ครับ งูบาน เอาแต่มาก็ได้แกงบักใหญ่หนึ่งเวลาพี่น้อง เดี๋ยวทั้งแกงเดี๋ยวทั้งป่นแล้วมื้อนี้
อยู่ จุ่มเห็ดไข่ค่ะ จุ่มหน่อยเนาะ เมืองจุ่มเห็ดไข่
บู๊
พี่น้องงามแหงอะ
เป็นสี
ไหนขาเพิ่น
ขาอยู่ไสวะ
โอ
อืม้
ส่งนี่เนาะ
หมดออก งามเนาะ สูง
มันปูใหญ่เลยค่ะ เฮ็ดอื่นบ่เห็นออกเนาะเฮ็ดหน้าแหล่เฮ็ดนี่ไหมเฮ็ดดินไหม
บ่เห็นเลย เห็นแต่มันปูกับเห็ดตะไคร้
เนาะ
ก็ละโงกหลงเหลือน้อยๆละโงกที่เป็นเห็ดที่หลงเหลือเด้อครับบ่ได้มาออกใหม่เด้
เพิ่นออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
สิมีรสชาติหอมเนาะค่ะเห็ดมันปูนี่ แกงก็แซ่บผัดก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ดอกส่ำนี้แหละกำลังพอดี จ้ะ จังได
มันเห็นเนาะ
มันปูใหญ่นะ มองมองเพิ่นก็หมู่ใหญ่ๆเนาะ
อืม
มองมองเพิ่นก็หมู่บ่ใหญ่ปานใดค่ะ แบบนี้แหละนี่แบบนี้ก็บ่ถือว่าใหญ่ได้เนาะ
แม่นหมู่ถ้าใหญ่นี่โอ้ยเก็บ บ่ได้เป็นเครื่องกระตาพี่น้องถ้าเขาใหญ่ เรียบร้อย
อุ้ย ขาตันดีค่ะ เห็ดมันปูด้วยจ้ะ งอกเหลืองค่ะ ดอกบานเนาะ
ตูมก็มี
ยังมีหลงเหลืออยู่ค่ะ
โอ้ยเห็ดไข่ดอกนี้แม่
เห็ดไข่
ดอกใหญ่ครับ
ดอกง่ายเลยค่ะเห็ดไข่ขาว
สุดยอดเห็ดไข่ลำพูนพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ
มือออกมาสอกหิน
โป๊ะ พูด
อืม
ตาย ดอกเดียวป่นอิ่มพี่น้องบ่บ่ว่าผมบ่พูดหรอกอีหลีอิ่มเลยนี่
ขากันยาวเนาะ
ขากะยาวดอกกะใหญ่ เอ้ย
ว่าหอม เก็บดอกได้ดุ่มดอกนั้นเนี่ยเนาะ
มื้อนี้ครับ นี่ก็มาตั้งเห็ดตะไคร้เห็ดมันปูเด้อครับผม
หอมค่ะ อ่า
เกล็ดละโงกบ่กี่ดอกเนาะ
แม่น
ได้ละโงก
โงก
จุ่มๆดอกหนึ่งพี่น้องละโงกขาวดอกหนึ่งเหลืองดอกหนึ่ง ตอนนี้เขาก็ย่างออกมาเรื่อยๆเด้อครับผมไก่ฮอดรถแล้วล่ะ ดอยกับประมาณนี้เลยพี่น้องจะเป็นหินแบบนี้ละ กำลังจุ่มๆ จุ่มนี่ไหม เดี๋ยวจะรุ่นนี้เนาะ
สวยงามค่ะพี่น้องอืมรุ่นงาม
จูมนี่พี่น้อง สำนี้แล้วกำลังงามเนาะ
แม่นค่ะ
ก็หาออกไปเรื่อยๆเด้อครับเมื่อกี้ก็ย่างกันไป สุดดอยแล้วก็ย่างลงเด้อครับผม แล้วทางไปกลับก็ไกลพอสมควรอยู่ พอย่างหาเห็ดไปเรื่อยเนาะเขาก็สิบ่ค่อยเมื่อยปานใดเด้อก็สิเพลินไปเลย บ่คือว่าเฮาย่างแบบตั้งหน้าตั้งตาไปหาจุดหมายเลยจ้ะ นี่เฮาย่างหาเห็ดไปเรื่อย ก็สิเป็นอยู่แบบนี้พี่น้องทุกมื้อทุกมื้อย่างขึ้นย่างลงแบบนี้แหละ เก็บเห็ดเราจะไปเก็บไปหาหน่อไม้ต่อจักหน่อยได้อครับผมนี่ต้นนาน เพราะมื้อนั้นย่างผ่านเห็นเป็นหน่อกำลังขึ้นไหม พอได้ไปแก้วเนาะ หน่อไม้ถ้าสิเอากินกับพ่อได้อยู่ดอกพี่น้องหน่อไม้ มีอยู่
แจ้งก็ได้
เนาะ ไปแกงก็ได้ไปเกี่ยวก็ได้ หลายอยู่ดอกพี่น้องหน่อไม้หลายอยู่ ถ้าคนอื่นบ่มาเอาไปก่อนเด้ ที่เห็นนี่มีอยู่ เอาไปกินกับไอ้ ต้มกินกับป่นเห็ดไข่กัน โอ้ป่นนี่ยังบ่มีเห็ดเนาะเห็นไหม ถ้ามีเห็ดไข่เนาะ เนี่ย บ่ทันออกบ่ ฮะ เคยออกทางข้างเลยเนาะ โพ่นเห็ดไข่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหน่อไม้จักหน่อยพี่น้องเอาไปต้มเจียวกัน คืออยากหน่อไม้ คืออยากกินหน่อ นี่หัวกำลังโผล่ขึ้นเอา ขุดเอาก็ได้เลย ขุดบ่
บ่มีเสียง
มีเอาเสียมมาอยู่แต่ว่าบ่มีดาม ขุดได้อยู่
กำลังดันขึ้น
นี่มันกำลังดันขึ้นอยู่
เสียงบ่มีดามมันจะได้อ่ะ
เสียมบ่มีดาม
ได้สิขุดได้
อันดีนี่ ได้บ่
กำลังโผล่
สาวจิมสิขุดเองพี่น้อง เราเห็นแล้วว่าเราห่วยๆแล้ว มันบ่มีดามมันก็เลยจับบ่ถนัด
แม่นค่ะ
แต่มีดามนี่เว้ย ชึบเดียวเท่าละ หาหน่อไม้พอเฮ็ดปวกเนี่ยก็บ่เนาะ อืม อืม
มัน
ตันจิลือเนาะ
ขาวจั๊วะค่ะ หน่อไม้กำลังขึ้น
นี่ก็เนาะเอาง่ายๆ ก็ไผเพิ่นบ่ได้เพิ่นก่อเด้อพี่น้องมันอยู่ใหญ่ๆกันคือยัง อยู่แบบโล่งๆเนาะ
ดินก็ขุดง่ายค่ะ
ยังมนต์เสน่ห์อื่น มันก็เดินมาเนาะสองคน โอ้อืม อืม ถ้าหูซื้อคอมเมนต์มาบอกด้วยพี่น้องว่าชื่อว่าหน่อไม้หยังเนาะ หน่อไม้เขาหลายชนิดโพดพี่น้องเลย บ่ได้สามารถรู้บ่ซื่อ <laughs> เขามีชื่อเขามีหลายชนิดแห้งหน่อไม้
ขุดง่ายค่ะ
ขุดง่าย
ดินเพิ่นดินล้วนเนาะค่ะ
นี่แหละดินเห็ดปวกเลยนี่
เนาะ
ดินเห็ดปวกคักๆเลย
ปวกคือบ่ออกแน่เนาะ
เขาสิออกยามใด ยามเขากลับบ้านพุ่นละ
<laughs>
กลับอีสานแล้ว ตบเจียวพี่น้อง สุดยอด
ซื้อหน่อหยังกะคอมเมนต์มาบอกในเด้อจ้ะบอกเขาจิ้มในเด้อพี่น้องเขาจิ้มบ่ฮู้ซื้อ หน่อไม้อีหยังบ่นี่แต่เห็นเพิ่นต้มขายอยู่ตลาดอยู่
แม่น
จ้ะ นี่เพิ่นสูงเลยเนาะ
ตัดเลยบ่พูดนะ
โอ้สูงแล้ว
มันจะมีห้อยคนมาเอากันด้วยครับผมพี่น้อง พี่น้องโรงงานนะเวลาเพิ่นหยุดเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็พากันมาหาอยู่หากินเนาะ เห็นเขามาอยู่มาเก็บเห็ดมาเอาหนอไปกิน อยู่ลำพูนนี่สิมี นิคมนะครับผมเป็นนิคมอุตสาหกรรมเป็นโรงงาน สองหนอ กำลังขึ้น
บ่ได้ว่าสิตั้งใจมาเอาหน่อไม้เนาะ <laughs> ก็เลยเอามีด <laughs> หน่อยมาค่ะ อืม มีหน่อยกับเขาคือเก่า หน่อสูงเพิ่น หักเลย
เขาพอได้กินเด้อครับหน่อไม้ บ่ได้เอาหลาย พอได้กินจาก เวลาหนึ่งสองเวลานี่ล่ะ วันนี้เอาสุยางไปน้องเอาเทิงเห็ดเอาเทิงหน่อไม้มา นี่ต้องบ่เก็บผักหวานนำเนาะ ทางว่าผักหวานบ่มีหยอด <laughs> เขาแก่เบิด
น้องจะนอนเลย
หน่อหลายอยู่ดอก
น้ำคลองนี่แม่นเบิดเนาะ
เนี่ย
ก็ไผ่ค่ะ
ก็ไผ่ตลอดแนวพี่น้องน้ำคลองแม่นเบิดเลย
นอหลาย นอยาวนอสันแม่นเบิด
หน่อไม้นี่
นอเพิ่นหา
มันเขาสับไปแล้ว
ให้คนมาเอาก็มี
เราก็เอาไปกินเหรอ จะน้อยวันหยุดนี่พวกหมูโรงงานเพิ่นหยุด เสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาเอาไปกิน
ไปนี่มีแต่กอไผ่
นี่มันก็ไผ่เลยครับ
เป็นน้ำคลองเนาะ
ไปเดี๋ยวเรากันย่างออกด้วยครับผมบัดนี้ ได้อาหารแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ได้หน่อไม้กับเห็ด หน่อไม้เฮาก็ได้ประมาณนี้เนาะ
เห็ดค่ะ
เนี่ยเห็ดตะไคร้กับเห็ดมันปู ผลงานของเฮามื้อนี้เด้อครับผม ที่ได้ก็เป็นหน่อไม้เนาะหน่อไม้กับเห็ด
จ้ะ
นี่ครับเห็ดตะไคร้ ส่วนมากก็เห็ดตะไคร้แหละพี่น้องดอกบานดอกจูมเนาะผสมกันไป
เห็ดมันปู
แม่นครับ
ค่ะเห็ดละโงกดอกบานเนาะ
ละโงกนิดหน่อย
จ้ะ
เห็ดไอ้หน่อไม้เฮาเอาไปพอได้กินได้อพี่น้องนี่เอาบ่หลายครับผมพอได้กิน
พอได้ต้มแจ่ว
แม่นพอได้ต้มแก้ว
พอได้แกงค่ะ แต่เฮาหูซื้อเนาะว่าเป็นนอหยังค่ะพี่น้อง
โอ้แม่นครับ โอ้ว่านอหยัง
เดี๋ยวพี่น้อง
อืม
ท่านใดรู้เนาะค่ะก็คอมเมนต์บอกสาวจิ๋มในเด้อค่ะนี่ เฮาเฮาบ่ฮู้อีหลี
แม่นหมูอีหลีวะ
เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ก็เห็นเพิ่นขายอยู่ค่ะในตลาด
พออยู่บ้านเฮาสิเป็นหน่อไม้ป่าที่มีหนามเนาะ
จ้า
อืมตอนนี้เห็นเพิ่นต้มขายมัดขายมัดละสิบละยี่สิบประมาณนั้นแหละ
มันละยี่สิบบาทตก
อืมมัดละยี่สิบบาท
เนาะแต่เพิ่นตันดีเนาะ
แม่นเพิ่นตันดีเบิ่งว่าโกนตันเป็นตาแซ่บ
จ้าเนื้อเพิ่นสิหลายอยู่
แซ่บบ่แซ่บหูมื้อแลงเลยพี่น้อง
<laughs>
ถ้าแซ่บมื้อหลังเอาอีก
จ้า
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเฮ็ดเฮา
เนี่ย
บ้านเพอเวอร์อยู่เนาะเฮ็ดตะไคร้
จูมบานพะเบือดอกจูมกระจูมงามๆทำไมกระตันดีดีพุ่น